นี้นะครับก็จะมาทำ vlog ในเรื่องของการทำ 3D Photoscan นะครับว่าโอเคกระบวนการทำงานทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับการทำ 3D Scan เบื้องต้นเนี่ยที่ผมทดลองทำเนี่ยนะครับมันมีกระบวนการขึ้นมายังไงบ้างนะครับแล้วเราสามารถถ่ายทำมันขึ้นมายังไงโดยวันนี้เราได้พี่แดงเป็นตัวแทนเป็นตัวอย่างหรือเรียกว่าเป็นต้นแบบก็ได้ในการทำงานของเรานะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันว่ากว่ามันจะเป็นตัวละคร 3D นะครับแบบที่เราเห็นที่ผมทำเนี่ยนะครับมันมีกระบวนการถ่ายยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันนะครับว่าผมทำงานยังไงไปเลยครับ
ชัดเกิน
หลังจากที่เราได้ตัวไฟล์ 3D Scan หลังจากที่เราไปถ่ายมาแล้วเนี่ยกว่ามันจะออกมาเป็นตัวอย่างเงี้ยนะครับกว่าจะมาทำริ้วรอยชัดๆให้เราเห็นกันเนี่ยนะครับกว่าจะมาเป็นตัว color ชัดๆแบบนี้นะครับเราต้องมีกระบวนการอะไรบ้างคือหลายๆคนเนี่ยจะเข้าใจว่าโอเคก็แค่ถ่าย 3D Scan มาแล้วก็เสร็จก็ออกมาเป็นอย่างนี้เลยแล้วเอาไปใช้ได้เลยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับเราผ่านกระบวนการต่างๆเยอะมากเลยกว่ามันจะกลายมาเป็นตัวละครที่เอาไปใช้ในหนังในละครในโฆษณาทีวีได้นะครับกว่ามันเอาไปใช้ได้จริงเนี่ยมันมีกระบวนการมีขั้นตอนที่ละเอียดซับซ้อนมากนะครับเพื่อให้ได้งานที่มีคุณภาพกว่าจะออกมาเป็นอย่างนี้เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหผ่านกระบวนการเยอะมากนี่ครับทั้งกระบวนการทำ wireframe ทำ texture ไป retouch texture ใน Photoshop การซ่อมไฟล์ใน ZBrush ดูกันแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับว่าเราผ่านกระบวนการอะไรมาบ้างนะฮะโอเคหลังจากที่เราได้รูปถ่ายมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราถ่ายรูปมาเยอะกว่านี้แต่เนี่ยผมเลือกออกไปแล้วนะครับให้มันเหลือแค่องศาละรูปเดียวนะครับเพื่อที่เราจะทำงานนะครับจริงๆมีการเลือกไปแล้วนะก็จะมีการถ่ายเบื้องต้นนะครับเนื่องจากข้างหลังเนี่ยแน่นอนว่าเราตั้งใจว่าจะเอาตัวไฟล์เนี่ยมาซ่อมเองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างหลังหรือผมเนี่ยเราไม่ต้องการเราต้องการเป็นหัวโล้นๆปกติเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีการใส่เส้นผมในตัว 3D ขึ้นมาใหม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเส้นผมเนี่ยไม่สามารถสแกนติดได้นะครับเราก็เลยมีการคุมผมนะครับเพื่อให้เรียบร้อยที่สุดแล้วก็ยืนชิดกำแพงเพื่อให้มีความนิ่งนะครับในตัวโมเดลที่มีความนิ่งที่สุดนะครับส่วนข้างหลังเนี่ยแน่นอนเราซ่อมในตัว ZBrush ได้บางคนจะกังวลว่าโอเคทำไมต้องยืนชิดกำแพงอ้าวแล้วข้างหลังจะถ่ายยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสำหรับผมไม่กังวลเลยเพราะว่าเราซ่อมได้อยู่แล้วใช่ไหมครับบางทีเราอาจจะมีการถ่าย texture เพิ่มเติมจากด้านหลังหูหรืออะไรต่างๆมาเพิ่มนะครับเราก็ได้เป็นรูปถ่ายประมาณนี้พอเราได้รูปถ่ายประมาณนี้มาเราก็ทำการเข้าโปรแกรม Agisoft Photoscan นะครับคือผมถนัด Agisoft จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้โปรแกรมอะไรอื่นๆก็ได้นะครับในการทำงานเบื้องต้นใน Agisoft เราต้องมีการคำนวณคุณภาพของตัวภาพก่อนว่ามันมีคุณภาพอะไรยังไงนะครับภาพไหนมีความชัดภาพไหนมีความไม่ชัดเราจะได้ตัดออกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะถ่ายรูปมาองศาหนึ่งเนี่ยอาจจะถ่ายมาเยอะๆเพื่อที่จะได้มาเลือกได้นะครับอาจจะถ่ายมามากกว่า1ภาพนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว Quality ภาพว่าโอเคเราถ่ายด้วย focal length เท่าไหร่ มีการใช้ shutter speed เท่าไหร่ มีการใช้ ISO เท่าไหร่นะครับต่างๆแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะเลือกรูปเหลือประมาณหนึ่งนะครับ จริงๆเราใช้น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมทำเผื่อไปอ่ะทีนี้เนี่ยเบื้องต้นมาเราก็ทำตาม workflow ลงมา อันดับแรกเรามีการคำนวณจุดคร่าวๆนะครับจากรูปเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยเรามีการคำนวณมันออกมาก่อนเป็นจุด point คร่าวๆก่อนประมาณนี้นะครับเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำการ crop ให้เหลือแค่เฉพาะส่วนที่เราต้องการต่อมาก็คือ workflow ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการทำจุดที่ละเอียดขึ้นนะครับการทำจุดที่ละเอียดขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็นจุดที่ละเอียดขึ้นแล้วตอนนี้เราก็สามารถมาลบบางส่วนที่ซีเรียสอาจจะลบเสื้อผ้าออกอะไรอย่างนี้ก็ได้ เพื่อให้เหลือแค่หน้าอย่างพอเราได้จุดที่เรา clean up เรียบร้อยแล้วนะครับมีการลบกำแพงอะไรออกไป ก็จะได้เป็นโมเดลคร่าวๆนะครับสี color ตัวนี้ยังไม่ใช่สีจริงโมเดลก็เป็นโมเดลคร่าวๆเลยประมาณนี้นะครับแต่ก็เห็นว่าโอเคมันมีรูปทรงมี shape แล้ว อย่างที่บอกว่าเวลาเราทำตัว Photoscan เนี่ยมันไม่ได้โมเดลมันไม่ได้สำเร็จรูปสวยงามมาตั้งแต่แรก เราต้องมีการซ่อมแต่จุดเด่นของ Photoscan อยู่ที่ตรงนี้ครับตรงการที่เราสามารถมีตัว color ที่ชัดมากๆผมสามารถซูมให้ดูได้เลยเห็นไหมครับว่าตัว color ของเราเนี่ยกล้าโชว์เลยว่ามันชัดมากชัดกว่าเครื่องสแกนอยู่แล้วเครื่องสแกนอาจจะได้โมเดลที่เนียบก็จริงแต่ว่าตัว color ไม่ได้ แล้วงาน CG งาน CG งานภาพยนตร์งานเคลื่อนไหวเราต้องการ color เป็นหลักมากกว่าตัวโมเดลสิบางทีเป็นงานเกมเนี่ยโมเดลเราใช้ low polygon ได้เลย polygon น้อยๆมีความเหลี่ยมแต่ตัว color เราชัดเพราะฉะนั้นเราสามารถเอา color ไปทำงานต่อด้วยอะไรก็ได้เอาไป bump ก็ได้เอาไปทำ normal เอาไปทำอะไรต่างๆได้อีกเยอะเลย เราได้โมเดลตัวนี้มานะครับคำนวณในโปรแกรม Agisoft แล้วเราก็ไปเข้าโปรแกรม ZBrush ต่อทีนี้ ZBrush ครับเริ่มต้นมาเป็นตัวนี้ บอกเลยว่ามันไม่ได้เนี้ยบมาตั้งแต่ต้นอย่างที่บอก เริ่มต้นมาเนี่ยมันจะมีความขรุขระของตัว noise ที่เกิดจากภาพคร่าวๆอยู่แล้ว แต่ว่าผมถือว่า shape เราโอเคมาก ถือว่าตอนสำเร็จเนี่ยโหมันเป็นตัวที่เนียนมากมี detail texture ครบเลยแต่ตอนแรกเราสแกนมาเนี่ยเราได้แบบประมาณนี้เอง เพราะฉะนั้นการเข้ามาเบื้องต้นผมจะต้องมีการวัดเกลต่างๆเนี่ยครับว่าโอเคตำแหน่งของตาตำแหน่งของคิ้วตำแหน่งของแก้มหูต่างๆเนี่ยเพื่อให้มีความ symmetry symmetry คือการขนานกัน 2 ฝั่งก่อนหลังจากนั้นเราก็มีการซ่อมก็คือ clean up นะครับ clean up เราก็จะมาเหมือนมาแต่งนะครับ counting อาจจะมีลบจุดที่มันยับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการเสริมแต่ละส่วนเข้ามาเราจะค่อยๆทำนะครับอันนี้เราทำแบบรีบๆนะก็จะเร็วจริงๆเราจะค่อยๆแต่งเหมือนอย่างที่บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยจริงๆแล้วคนที่ทำงาน 3D จะต้องเรียนรู้ anatomy กล้ามเนื้อบนใบหน้าเนี่ยมาก่อนแรกกล้ามเนื้อคนนะครับเรียน anatomy มาเพื่อที่จะสามารถมาซ่อมพวกนี้ให้ละเอียดได้ไม่นั้นเนี่ยสมมุติว่าหูขาดนะครับสมมติว่าอันเนี้ยเราสแกนหูไม่ติดเราก็ต้องปั้นหูขึ้นมาเองได้ด้วยแล้ว realistic ด้วยนะครับไม่ใช่ปั้นหูออกมาเป็นหูการ์ตูนทั้งที่หน้าเราสแกนมา realistic เลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการฝึกเรื่องของการปั้น anatomy ที่ซีเรียสเลยนะเพราะมันเหมือนจริงแบบปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ปั้นแบบแนวสัตว์ประหลาดแล้วเราต้องไปดู reference คนจริงนะครับหรือดู reference ของตัวพี่แดงเองเนี่ยนะครับว่าหูเขาเป็นยังไงตรงไหนควรจะเพิ่มเนื้อให้ไหมห ตรงไหนควรจะลดลงไปตรงไหนที่แตกต่างจากตัวสแกนขึ้นมาก็ต้องดูนะครับหลังจากเราซ่อมคร่าวๆแล้วเราก็ได้เป็นตัวclean up ประมาณนี้ครับเป็นตัว clean up ขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่าเรื่องริ้วรอยขรุขระเนี่ยเรื่อง noise เนี่ยจะเริ่มหายไปนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ลง detail นะครับยังไม่ได้ลง detail อะไรเท่าไหร่นะครับก็คือซ่อมเพิ่มกล้ามเนื้อหลักๆเนี่ยให้เสร็จเรียบร้อยก่อนพอได้ขั้นตอนนี้ถัดไปเราก็จะไปเข้าโปรแกรม Wrap 3D นะครับจะไปเข้า Wrap หรือเข้าโปรแกรม 3D Coat เพื่อทำการ Retopo คือการทำเส้นนะครับทำเส้นขึ้นมาเส้น wireframe เพื่อที่เราไปใช้จริงแล้วตอนนี้ตัวสแกนเส้น wireframe เป็นแบบนะครับอาจจะเป็นยิบๆมาเลยอันนี้คือมีการ dynamize มีการทำอะไรมาแล้วเพื่อให้เส้นมันเหมือนดินน้ำมันเฉยๆแต่ว่ามันหนักมากเลยเนี่ยครับมันหนักมากมันไม่สามารถเอาไปใช้งานจริงได้การจะเอาไปใช้งานจริงเราก็ต้องมีการวาดเส้นขึ้นมาใหม่ผมให้ไปดูตอนสุดท้ายก่อนนี่วาดเส้นขึ้นมาใหม่ให้เป็นเส้น wireframe บนใบหน้าแบบนี้นะครับคือการ retopo หรือการใช้โปรแกรมอื่นๆช่วยในการทำเส้น wireframe ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ 3D Coat ในการวาดขึ้นมาทีละแผ่นทีละแผ่นนี่แหละมี base model อยู่แล้วเราสามารถเอา base model ของเรามาใช้งานต่อได้โอเคอันนี้ก็ประมาณนี้ครับตอนสุดท้ายทีนี้เราไปดูโปรแกรม Wrap 3D บ้างว่าเราทำงานยังไงไปดูแบบเร็วๆกันเลย ขั้นตอนต่อมานะครับหลังจากที่เรามีการ retopo หรือการทำ wrap มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเข้าโมเดลเข้ามายาเพื่อจัดการเรื่องของ UV เพราะฉะนั้นเนี่ยโมเดลเราจะต้องประกอบด้วย UV เพื่อทำตัว texture เพื่อทำออกมาเป็น color ที่เรียบร้อยเนี่ยอีกหนึ่งส่วนสำคัญของการทำ 3D ก็คือ UV เห็นว่า UV ตัวนี้ผมทำการกางในส่วนไม่ใช่แค่ unfold ขึ้นมานะครับแน่นอนการ unfold มันจะทำให้โมเดลเราอาจจะ UV เราอาจจะโอเคกางสวยงามไม่มีส่วนที่ซ้อนกันอย่างเงี้ยก็คือมีบางส่วนที่อาจจะเล็กบ้างใหญ่บ้างเล็กบ้างบางจุดแต่สิ่งที่สำคัญเลยคือการกางแบบนี้นะครับผมกางให้ UV เป็นหน้าพี่แดงเหมือนเดิมให้มากที่สุดแล้วก็หูก็ยังคงเคสที่เราสามารถ retouch ได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นพอเราได้ UV แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะเอาไปเข้าโปรแกรมอะไรต่อต่อไปนะครับเราก็จะมีการถ่ายตัว texture เข้าไปที่ UV ใหม่เพราะเนี่ยตัวไฟล์สแกนเราเนี่ยมันก็จะมีตัวเนี่ยเวลาเราทำตัวสแกนมาเนี่ยครับ UV มันจะเป็นการ auto มาเพราะฉะนั้นการ auto มามันเป็นการระเบิดของตัว UV อยู่แล้วพอมันมีการระเบิดของตัว UV เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเละๆเนี่ยมันทำให้เราซ่อมยากใช่ไหมครับเราก็ต้องมีการถ่ายตัว color เนี่ยเข้าไปที่ตัวใหม่ของเรานะครับนี่อย่างที่บอกว่าผมพยายามกางตัว UV นะครับของตัวโมเดลเราเนี่ยให้กลายเป็นหน้าพี่แดงเพราะฉะนั้นเวลาเราซ่อม texture เราก็สามารถเอารูปถ่ายที่เราถ่ายด้านตรงมา retouch ลงไปเข้าไปได้เลยมันก็ทำให้เราซ่อมไฟล์ได้เนียบกว่าที่เราไป unfold แล้วพอ unfold เนี่ยกลายว่าหน้าก็เป็นหน้าใครก็ไม่รู้บูดเบี้ยวไปหมดทำให้เราไม่สามารถแปะ texture ได้ง่ายใช่ไหมครับแต่อย่างเงี้ยเราสามารถเอาหน้าพี่แดงเนี่ยมาแปะ texture ได้ง่ายมากพอเราเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการเข้า Photoshop เข้า Photoshop เพื่อ retouch อันนี้ผมก็ยัง retouch ไม่เรียบร้อยนะจริงมันจะเป็นกระบวนการนานมากเลยกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ยังไม่ได้ใส่ขนเลยตัวที่เมื่อกี้เราจะเห็นว่ามีเสื้อมีอะไรต่างๆเนี่ยที่มัน เละเทะไปหมดเนี่ยรอบนอกเนี่ยครับผมก็ทำการ retouch ทำการ retouch นะครับเนี่ยครับทำการ retouch ขึ้นมาปุ๊บเพื่อซ่อมส่วนต่างๆให้กลายเป็นตัวที่เรียบร้อยขึ้น จริงๆต้องมีการซ่อมลบคิ้วลบผมต่างๆออกไปแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ผมมาใหม่ต้องมีการซ่อมที่ละเอียดกว่านี้ขึ้นมาอีกนะครับมีการเก็บ detail ปาก detail อะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่ายังไม่ชัดเนี่ยเช่นตาหรืออย่างเงี้ยสามารถเก็บเพิ่มได้อีกนะครับก็คือไป retouch ใน Photoshop ได้เลยเสร็จแล้วนะครับกระบวนการคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับมันจะเขียนขึ้นมาจากตัวนั้นก็เขียนเข้ามาที่อันนี้ก็คือเป็นส่วนของ X normal นะ X normal แล้วก็เอาตัว high ตัว scan ของเราเข้ามาแล้วก็เอาตัว low polygon เข้ามานะครับผมบอกแล้วกระบวนการเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนแล้วแต่ละอย่างเราก็ต้องทำให้มันเนี้ยบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องค่อยๆศึกษาทีละอย่างไปต้องทำให้ทุกกระบวนการมันดีนะแล้วก็เนียนโอเคใน X normal ก็จะเป็นอย่างนี้โอเคเรียบร้อยแล้วรีบจบดีกว่านะครับเดี๋ยวจะนานเกินไปสุดท้ายเราก็จะได้ตัวไฟล์ตัวนี้นะครับเป็นตัว 3D scan ที่เรามีการซ่อม color เรียบร้อยแล้วก็มีการปั้นซ่อมในส่วนต่างๆสุดท้ายเราก็จะเอาตัว color เนี่ยมาทำเป็นตัว detail ในตอนจบอีกทีนึงยังไงฝากติดตามกระบวนการนี้ด้วยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับกระบวนการทำงานคร่าวๆที่ผมทำงานเกี่ยวกับตัวโปรเจกต์พี่แดงจริงๆมันเป็นโปรเจกต์ฝึกนะครับไม่ใช่งานได้ตังอะไรเลยเป็นโปรเจกต์ที่เราอยากจะฝึกอยากจะทดลองกระบวนการที่เราคิดค้นขึ้นมาเนี่ยว่าเป็นกระบวนการประมาณนี้นะครับสามารถเอามาใช้ได้จริงไหมแล้วเนื่องด้วยจากโครงหน้าของพี่แดงเนี่ยมีความอินเตอร์นะมีความคล้ายฝรั่งอยู่แล้วนิดนึงเลยเลือกที่จะเอาพี่แดงมาเป็นต้นแบบในการทำงานนะครับแล้วก็สามารถโชว์ศักยภาพของ Photoscan เนี่ยเพราะว่าเนื่องจากมีริ้วรอยบนหน้าเนี่ยที่ถือว่าโอเคมากเลยนะครับไม่ได้ว่าพี่แดงแก่นะแต่ว่าเนื่องจากริ้วรอยพวกนี้มันทำให้เราได้โชว์พลังของตัว Photoscan ได้เต็มที่ว่ามันสามารถลง detail ได้ขนาดนี้เลยนะซึ่งตัวเครื่องสแกนบางอย่างอาจจะทำไม่ได้ก็ได้ครับสุดท้ายเนี่ยฝากติดตามโปรเจกต์นี้ด้วยครับว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะไปจบยังไงจะไปใส่ผมแล้วจะสวยไหมใส่คิ้วใส่ผมต่างๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันจะเหมือนจริงได้แค่ไหนนะครับจะพยายามให้เหมือนจริงให้ได้มากที่สุดจะให้เหมือนจริงกว่าตัวจริงโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันถือว่ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานกันนะครับเทคนิคแบบนี้นะครับก็ถูกใช้ในหนังเรื่องแสงกระสือไปด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็พยายามไปดูซะนะครับแล้วจะเห็นว่าโอเคเราได้ใช้ตัว 3D scan กับกระหังกับกระสือกับตัว character นักแสดงหลักก็ลองไปดูกันยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย